อ่ะก็สวัสดีทุกคนด้วยแล้วกัน เราก็จะมาเรียงไทำลายในการทำในส่วนของตัวละครพี่เมย์เลย ตอนนี้ก็เป็นเวลาเก้าโมงซึ่งผมเพิ่งตื่นพอดีเป๊ะ ตื่นมาทำเลย ก็ เดี๋ยวผมจะบอกวิธีในการเปิด skin พี่เมย์ให้ เพราะว่าตู้อื่นเป็นเหมือนกัน ก็ในส่วนของตู้แบบนี้ เราจะสามารถกด refresh ตรงนี้ได้วันละเก้าครั้ง อ่า ซึ่ง refresh หนึ่งทีก็จะมีของ drop ประมาณนี้จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆ โดยเฉพาะถ้าเกิดเป็นของดีป้ายจะเปลี่ยนเป็นสีทอง ป้ายทั้งสิบหกแผ่น ซึ่งการเปิดอะ หนึ่งรอบ เราต้องเปิดให้ครบสิบหกแผ่น หรือ ถ้าเปิดเจอในส่วนของชิ้นส่วนที่มันอยู่ตรงเนี้ยที่เราเลือกมา ถ้าเราเปิดเจอก่อน มันก็จะเปิดไปแผ่นป้ายต่อไป แล้วก็ เป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆทั้งหมดห้ารอบ ถ้ารอบที่ห้าเราเปิดเจอเมื่อไหร่ปุ๊บ ก็จะเป็น skin พี่เมย์ เราก็จะได้ skin พี่เมย์เลยทันที อ่า เพราะงั้นก็ มาเริ่มเลยดีกว่า หมดอย่างไว หรือว่าอยู่ขอบวะ เฮ้ย ดวงจะไม่ดีล้างหมดไม่ได้นะ เฮ้ย เอาแล้วไง มันเล่นแง่ละ เฮ้ย เกินไป เกินไปนะ เออ ได้สักที อะไรเนี่ย เปิดเกือบหมด อ่า ตอนนี้ถึงรอบที่สองแล้ว บัตร คูปองคอสตูมพิเศษ คนอื่นไม่เอาแต่ผมเอาครับ อืม ทำไมถึงเป็นห้าใบ แป๊บนะ โอ้โห สองใบ โอ้ ทำไมรู้สึกเหมือนเพชรมันล่อยหล่อไปเรื่อยๆ มันต้องอยู่แถวๆเนี้ย เฮ้ย อะไรเนี่ย เฮ้ย นี่ นี่ผมเปิด เปิด เปิด เปิดแบบไปเยอะเลยเนี่ย สำหรับวันแรกก็พอแค่นี้ละ ประมาณนี้เลยตัวอย่าง ก็ รอวันต่อไปเลย let's go เอาละทุกคนกลับมากันต่อ ก็ มารีจนกว่าจะเจอป้ายดีๆ มันไม่ออกเลยอะ กี่ทีออกเร็วเกิน อ่าสำหรับผมก็ ตัวแดงผมยังต้องการอยู่ ขาดอีกประมาณ สองพัน ชิ้น เพราะงั้นเราก็มาเปิดกันเลย อะไรกันเนี่ย งั้นผมเล่นตรงกลางก่อนละกัน เฮ้ย เกินไปมุ้ย อ๋อ บัตรสกิน เดี๋ยวดิ ไม่เกินไป เจ็บนะอย่างเงี้ย อันนี้คือรอบที่สี่ เพราะงั้นผมจะรีจนกว่าจะเจอสกินเลย เอาล่ะทุกคน ในที่สุดวันนี้มันก็มาถึง วันที่เราเปิดเจอ costume พี่เมย์สักที อ่า ก็ ตอนนี้กุญแจผมเหลือสามดอก คิดว่าจะออกกันไหมก็มาดูกันเลยนะ ขอให้ออกภายในสามดอกดี เพราะเพชรจะหมดแล้ว โอ้โห ซื้อทีละดอกเลย เอากลางก่อนดีกว่า เอามาทำไมเนี่ยคอจิกเซลเนี่ย ให้บัตร บัตรสกินมายังโอไปเลย เฮ้ย โอ้โห พูดปุ๊บมาปั๊บ เฮ้ย โอ้โห ยัง ยังอีก อย่าบอกต้อง ต้องหมดตู้นะ เฮ้ย เดี๋ยวก่อน ต้องหมดตู้จริงดิ อืม เอามาสองชิ้นเลย นี่คิดถูกป่ะเดี๋ยวที่มันเปิดตู้ โอ้โห เฮ้ย ล้างแล้วนะเฮ้ย มันจะล้างแล้วนะ ยังไม่ได้อีก สมบัติโฮเมเอามาทำไมเนี่ย หรือมันอยู่ในใบสุดท้ายนั้นวะ อ่ะ ลองดูดิ ไม่อยู่ อื เฮ้ย อย่าบอกนะว่าแผ่นสุดท้ายพอดี โอ้โห ดวง มาละ เพื่ออะไรเนี่ย อ่าฮันดัก มาละ สกินพี่เมย์ของเรา จนเลยทีนี้ นี่ โอ้โห บารมีสูงขึ้นเยอะ <laughs> ครับในวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนก็ใครชอบอย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ ด้วย แล้วมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้า จะเป็นคลิปอะไรก็ไม่รู้แล้วแหละ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ เออ แล้วก็ถ้าเกิดแพท หกจุดศูนย์ มาเป็นแฮชเชอร์จริงผมทำคลิปต่อนะ <laughs> คลิปคลิปต่อเนื่องเลยนะ ถ้าเกิดว่า หกจุดศูนย์ มา